ครับ ดูกันครับ เป็นยังไงครับผมยังไม่โตนครับ กระโดดครับ โดนหัวกันเลยครับ ยอดเลยครับวันนี้ มีความมันกันแบบ สุดยอดเลยครับวันนี้ ตัวใหญ่มากครับ เฮ้ อย่างมันเลยครับยิงหัวเลยครับวันนี้ ครับ นี่ครับตรงที่เข้านะครับ ต้องรีบดูครับเพราะว่ายังไม่มีเลือดครับ ดูครับความใหญ่นะครับ สุดยอดวันนี้ ยังไม่โตนเลยนะครับ เดินมาเขานั่งอยู่บนฝั่งเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ สุดยอดแล้วครับ ป่นก็พอป่นนึ่งก็พอนึ่งนะครับกบตัวนี้ ใหญ่ครับ ไปครับไปดูตัวต่อไปครับวันนี้น่าจะอยู่ประมาณที่ บ่ายสองนะครับ ไปครับ เผื่อมีตัวต่อไปนะครับ ครับดูตัวที่สองครับ เขาจะยังหมานอยู่ไหมครับ จะโดนหรือไม่โดนนะครับ น่าจะโดนครับ เพราะมีอาการวิ่งครับ โดนแล้วครับ โดนแล้วครับโดนแล้วครับ พี่น้องวันนี้ มีความหมานสองตัวนี่ก็สุดยอดแล้วครับ เอาทำไมเบาจัง อย่าบอกนะว่าหลุด พี่น้อง เอาเลยดีกว่าครับ โอ้โห ตัวนี้ไม่ใช่ธรรมดาครับ ตัวนี้สุดยอดเลยครับตัวนี้ โอ้อย่างใหญ่เลยครับ สุดยอดเลยครับวันนี้สุดยอด หักขาไม่ได้แล้วครับตัวนี้ ขนาดนี้นะครับ โอ้โห สุดยอดเลยครับดูครับ ความหมายของเรามีให้เกิดแล้วครับสองตัว พอนึ่งแล้วครับวันนี้พอนึ่งแล้วครับ ได้นึ่งปลาแซ่บๆแล้วครับนึ่งกบแซ่บๆแล้วครับ สุดยอดเลยครับ นี่เวลานี้ก็ประมาณบ่าย สอง เกือบจะบ่ายสาม ก็ถ้ามีตัวต่อไปก็เข้าบ้านไปนะครับ ไปครับ นี่กบใหญ่มาเสนอ สุดยอด ดูตัวที่สามครับ โดนไหมครับ อ้าวโดนครับ ตัวที่สามของเราโดนครับ โดนครับโดน มีเสียงไหมครับ ร้องอย่างใหญ่นะครับ โอแอกโอแอกเลยครับ เอาเลยครับ ผลงานตัวที่สามของเราครับ โอ้โดนฝีปากนิดเดียวเองครับ <laughs> โดนปากแค่นิดเดียวเองครับ <laughs> สุดยอดครับ ตัวที่สามของเรานะครับ นี่ครับ ใหญ่ครับ อ่าสามตัวแล้วครับวันนี้ ยอดแห่งความหมานแล้วครับวันนี้ ตัวใหญ่ด้วยครับไม่ใช่ตัวธรรมดาครับเนี่ย ใหญ่ด้วย สุดยอด ไปครับ ประมาณบ่ายสี่โมงแล้วครับวันนี้ ได้สามตัวนะครับ ผ่านไปครับ เดี๋ยวเราก็จะไปดูกันต่อไปครับว่าตัวที่สี่จะมีไหมนะครับ ไปครับ นี่ครับวันนี้เราก็มีสามตัวใหญ่ๆมาฝากนะครับ <laughs> วันนี้มีความหมานสามตัวครับ นี่ครับ สุดยอดเลยครับ คงจะมีได้แค่นี้นะครับ จะค่ำแล้วคงได้กลับบ้านนะครับความหมานสามตัวนี้ก็พอหนึ่งแล้วครับสุดยอด ครับ ชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการ ทำคลิปแล้วก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสวัสดีครับ